ชื่อสุนันท์
จ้ะ
มีปัญหาอะไรจ๊ะ
มีปัญหาตอนนี้ลูกนอนโรงพยาบาลติดเตียงไม่ฟื้น7 วันค่ะ
ลูกของเธอ ณเวลานี้อายุเท่าไหร่
อายุ35 ปี
อายุ35 ปีเขาเป็นอะไรนะเวลานี้
เขานอนติดเตียง
ฮะ
นอนติดเตียง
นอนติดเตียงเจ้าค่ะ
นอนมากี่ปีแล้ว
นอนมา7 วันแล้วค่ะ
นอน7 วันเจ้าค่ะ
เพิ่งจะ7 วันนี้เหรอหมอบอกเป็นโรคอะไร
ใช่ สมองตาย
สมอง
ดมฟันไฟเข้าไปแล้วไฟไหม้
ไฟไหม้เมื่อไหร่
ไฟไหม้ห้องพักแล้วเขาออกมาไม่ได้เขาดมฟันไฟเข้าไปแล้วสมองตายสำลักฟันตอนนี้อยู่ห้อง ICU
สำลักควันเหรอ ขาดสติอยู่เหรอ
ค่ะอยู่ห้อง ICU ยังไม่ฟื้นหลวงพ่อ
และอาการตั้งแต่ตอนเข้ากับตอนนี้ต่างๆกันดีขึ้นหรือเปล่า
ไม่ดีขึ้นค่ะหลวงพ่อค่ะ
เท่าเดิมเหรอ ชื่อ ลูกสาวชื่อว่า
แอนนารัศมีเด่นดวง
แอนนา รัศมีเด่นดวง
ค่ะหลวงพ่อ
ท่านเทวดาอายุ35 ปีประสบ กับ อัคคี
ขีภัย
โดนควันเข้าไป และจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลนอนอยู่ห้อง ICU เป็นเวลา7 วันแล้ว
7 วันแล้วค่ะหลวงพ่อ
ยังไม่ฟื้นยังไม่ตื่นเลยเป็นเพราะอะไรแก้ไขด้วยวิธีไหน
ชื่ออะไรท่าน
ชื่อแอนนา นามสกุลรัศมีเด่นดวง
ชื่อแอนนาใช่ไหมนะ
ใช่แล้ว
ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
35 ปี
ขอเวลาหน่อยนะท่านเอ๋ย
ได้เลย
ชื่อแอนนาเลยแหละหนอ
ใช่แล้ว
นอนติดเตียงอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วโรงพยาบาลอะไร
สิ้นสติเลยใช่ไหมท่านแล
ลง ศรีนครินทร์ขอนแก่นค่ะ
ศรีนครินทร์ขอนแก่น
ใช่ค่ะ
ติดเตียงอยู่เลยยังไม่ฟื้นเลย
ถึงคราววิบากกรรมซ้ำซัดหนอ อายุพอ35แล้วสินะถึงคราวต้องเสวยกรรมกันแล้วสิค่ะคราวนี้นะไม่น่ารอดปลอดภัยเลย เตรียมตัวบรรจบพบเข้าเมรุ คงถึงคราวต้องจบเกมแล้วสิท่าน มันถึงคราวสิ้นอายุขัยกัน ต้องบากบั่นเข้าเมรุแล้วสิแล
แม่จะขอช่วยเหลืออะไรลูกบ้างได้ไหม
อันความตายไม่มีใครขอร้องได้ คงไม่มีไซถึงกาลแล้วสินะ เพราะวันนี้ถึงกาลกาลเวลา ถึงคราวนะเปลี่ยนภพภูมิแล้วสิเอ่ย
เขาทำอาชีพอะไรจ๊ะ
เขาเป็น เภสัช
เป็นเภสัชด้วยทำประโยชน์ให้กับ
ไม่เกี่ยวท่านเอ๋ย
เพื่อนมนุษย์
ถ้าอย่างนั้นพระเลยไม่ต้องตายสินะ ก็ทำคุณประโยชน์ให้โลกมากมายค่ะ ไม่เกี่ยวท่านหนาถึงกาลและเวลา
หากว่ามีโอกาสฟื้นตื่นขึ้นมามาบวชนี่จะพอเป็นไปได้ไหม
ท่านเอ๋ยตายคือตายจบคือสิ้น พื้นแผ่นดินมีให้สร้างตั้งนานหนา ไม่ใช่ว่าจะตายแล้วค่อยมาขอบอกลา ไม่มีกาลเวลามายึดเยื่อแหละท่านเอ๋ย
ท่านเทวดาได้ บอกกล่าวข้อมูลความเป็นจริงแล้ว ที่บ้านทำใจกันหรือยัง
ยังค่ะ
ยังไม่ทำใจเพราะรอฟื้นอาการ
ค่ะ รอฟื้นคงที่
คงที่อยู่ใช่ไหม หายใจอยู่ตามปกติแต่ว่าไม่ลืมตาไม่ลืมตัว
ใช่ค่ะ
ไม่ขยับตัว
ไม่ขยับตัวเพราะว่าตัวเนื้อก็ไม่มีบาดแผลอะไรแค่อากาศสมองไม่พอ
แค่สมองไม่พอ
ใช่อากาศตัวเนื้อไม่มีใช่
อากาศมันเข้าสมองไม่พอ
มีทางช่วยไหม
อายุขัย 35 ปี มีคำแนะนำอย่างไรบ้างท่านเทวดา
ไม่มีคำแนะนำอะไรท่าน ใครอยากทำกันอะไรนั่นแหละนะก็ทำไปนั่นแหละค่ะไม่มีเวลาแนะนำอะไรเลย
เพื่อเป็นประโยชน์ทั้งในชาตินี้ชาติไหนชาติหน้าด้วยเนี่ย
สุดแล้วแต่แม่พ่อเขาแหละท่านตัวเขานั้นหมดทางแล้วสินะสุดแล้วแต่จะทำกันนั่นแหละค่ะ
เขา
แม่ก็ต้องการให้เขากลับคืนมาปกติแล้วแม่จะบวชให้เขา
อยากให้เขากลับมาปกติ
จ้า
ทุกคนก็อย่างนี้แหละต้องการอยู่แล้วแหละเขา
ค่ะ
แต่คราวนี้ชะตาชีวิตท่านเทวดาก็บอกมาว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ก็เคยมีในสมัยพุทธกาลนะ มันมีสามเณรคนหนึ่ง ใกล้จะตาย พระอรหันต์ท่านก็ดูชะตาชีวิตว่าสามเณรต้องตายแน่นอน แล้วก็บอกสามเณรเอ้ยกลับไปบ้านหาพ่อหาแม่ได้แล้ว เพราะในระหว่างที่เดินทางกลับไปเนี่ย อาจจะต้องใช้เวลาไม่เกิน7 วันแต่สามเณรเนี่ย จะต้องตายภายใน7 วัน ในระหว่างทาง สามเณรก็เดินกลับไปเพราะว่าไม่รู้ตัว พระอาจารย์เขาก็รู้ว่าเมื่อไปถึงบ้านอยู่กับพ่อกับแม่ปั๊บ สามเณรก็จะต้องเสียชีวิตอยู่กับพ่อกับแม่แต่ในระหว่างทาง สามเณรเดินไปและไปเห็นปลา ที่กำลังกระเสือก กระสน เพราะน้ำมันหลากและน้ำมันแห้งปลาก็เลยไม่รู้จะไปไหน ก็ดิ้นไปดิ้นไปสามเณรเห็นแล้ว สามเณรก็เลย สงสารปลาว่าเจ้าปลาน้อย เจ้าคงต้องตายแน่นอน เราจะนำเจ้าใส่บาตรและเพื่อที่จะไปปล่อยในน้ำ จากนั้น สามเณรก็เอาปลาใส่ในบาตร เดินไปที่ริมน้ำ แล้วสามเณรก็ ปล่อยปลาขอให้เจ้ามีชีวิตยาวนาน สามเณรก็กลับไปถึงบ้าน ก็ไปอยู่กับพ่อกับแม่ จนกระทั่งเลยเวลา7 วัน สามเณรก็กลับมา กลับมาเลยเวลาพระอาจารย์ก็ตกใจ สามเณรเธอไปทำอะไรมา ผมก็ไปหาพ่อหาแม่ตามที่พระอาจารย์บอก แล้วเธอไปทำอะไรมาเธอต้องตายภายใน7 วัน เพราะว่าได้มองด้วยจักษุทิพย์แล้ว เธอจะต้องตายภายใน7 วัน ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเนี่ยครับผมก็เดินทางไป ต้องมีทำอะไรเปล่าคิดได้ดี อ๋อในระหว่างทางผมไปเจอปลา ที่มันกำลังจะตายผมเลยสงสารมันด้วยจิตเมตตา ผมเลยเอามันใส่บาตรแล้วก็ไปปล่อยมันในน้ำ อธิษฐานให้มันได้มีชีวิตอยู่ แล้วผมก็ไปหาพ่อแม่ผม ครบ7 วัน ก็เลย กลับมาหาพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็เลย เหมือนอัศจรรย์ใจ ว่าเอ๊ะ สามเณร ปกติชะตาชีวิตของเธอมันต้องจบแล้วนะ แต่ว่าเธอไปทำคุณงามความดีมา ก็เลยเป็นเหตุให้สามเณรมีอายุต่อยืนได้ จนกระทั่งสามเณรมีอายุเป็นร้อย อันนี้เรื่องในพระไตรปิฎก เราก็ไปทำตามนี้ก่อนแล้วกันท่านเทวดาเขามองตาม ที่เขาเห็น
แต่ท่านอย่าลืมเข้าใจนะ สามเณรมีบุญเก่านั่นแหละค่ะและนางแอนนาหนามีหรือเปล่าแหละท่านแล
อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ว่าบุญเก่าของแอนนาด้วย ถ้าแอนนาเขามีบุญเก่าใช่ไหมมีบารมีเก่าแล้วก็ ตั้งสัจจะว่าถ้าเผื่อว่ามีชีวิตฟื้นตื่นขึ้นมาสามเณรเขาต้องบวชนะตลอดทั้งชีวิต พอถึงมีชีวิตอยู่รอดปลอดภัย แต่ถ้าเผื่อว่าแอนนาจะมาใช้ชีวิตแบบชาวบ้านก็คงจะไม่ได้รับ อันนี้ไม่มีใครยืนยันนะเพียงแต่เอาเรื่อง ในพุทธประวัติในพระไตรปิฎกมาเล่าให้ฟัง ว่าอะไรอะไรเนี่ยมันก็จะต้อง เขาเรียกอะไรมันก็ต้องมีบุญมีบารมีและก็มีวิธีการ เราก็ถามท่านเทวดาแล้วท่านเทวดาก็ตามข้อมูล ตามหลักฐานตามกฎกรรมกติกาตามหลักเกณฑ์ลูกเธอก็จะต้องจากโลกนี้ไปแค่นี้เอง อันนี้นี่ก็เป็นข้อมูลเอาไว้ไปพิจารณา มีอะไรแนะนำมากกว่านี้บ้างไหมท่านเทวดา
ไม่มีอะไรแล มีแท้แค่บุญกุศลหนาเหมือนที่ท่านบอกนั่นแหละครับทำบุญให้มากหนาแค่นั้นแหละท่านเอ๋ย
ทำบุญให้มาก แล้วก็ต้องพอเขาฟื้นตื่นขึ้น
ไม่ใช่ว่าทำแล้วมาย้อนถามทำแล้วนั่นจะได้คืนไหมเล่าหนาทำแล้วหนาแอนนาจะฟื้นขึ้นมาไหมเล่าค่ะคำถามนี้หนาไม่ควรถามขึ้นเกิดเลย
ไม่ถาม
คือเธอไปทำอย่างเดียวเลยเอาของเอาเงินทองเอาอะไรไปให้ลูกสาวเธอจับ และถ้าเผื่อว่าเขายังมีบุญเธอก็พูดใส่หูใส่หัวกันไปอธิษฐานให้ปลาพวกนี้อย่าได้ตายเลย ให้เขาได้มีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยขอบุญนี้ก็จงเป็นปัจจัยให้สรรพสัตว์ได้พ้นทุกข์ แค่เนี้ยเธอก็ไปทำแล้วอย่าไปหวังอะไรมาก
ค่ะหลวงพ่อเข้าใจหลวงพ่อ
เข้าใจเปล่า มันก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกับพระอรหันต์เขาก็ไม่หวังแล้วไงให้สามเณรกลับไปตายบ้าน แต่สามเณรไปทำระหว่างทาง มันมี
ปาฏิหาริย์
โอกาสกลับขึ้นมาอันนี้ก็คือ อาจ จะไม่มีใครยืนยันนะอย่าบอกว่าหลวงพ่อบอกให้ไปปล่อยปลาแล้วไงแล้วทำไมไม่ฟื้นไม่ได้นะเพราะหลวงพ่อไม่เกี่ยวนะ
เข้าใจเข้าใจหลวงพ่อเข้าใจอยู่ค่ะ
<laughs> ท่านเทวดาเขาบอกตามแผนที่เข้าใจยัง
ค่ะ เข้าใจหลวงพ่อ
อ้าวตามนี้ไปได้เลย
ขอบุญบารมีหลวงพ่อช่วยนะ
อธิษฐานบอกว่าหลวงพ่ออธิษฐานร่วมด้วย
ค่ะ
แอนนาเอ้ย รัศมีเด่นดวงเจ้ากรรมนายเวรชะตาชีวิตขอให้เธอได้เข้าสู่ทางธรรมได้บำเพ็ญเพียรได้เป็นพระอริยะได้พ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วยไปตามนี้ คือแก้ไขยังไง